ว่ารัฐมนตรีกลาโหมปัจจุบันเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าสอบตก ท่านไม่ได้มีเจตจำนงที่ชัดเจน ท่านไม่ได้จริงใจในการแก้ไขปัญหากองทัพ และที่สำคัญคือท่านผิดคำสัญญากับประชาชน เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปช่วงหาเสียงเลือกตั้งทุกพรรคการเมืองแม้กระทั่งพรรครัฐบาลเองนะวันนี้ ก็หาเสียงในคล้ายด้วยกันครับว่าเราจะยกเลิกการเกณฑ์ทหาร เราจะปฏิรูปกองทัพ เราจะลดขนาดกองทัพ ลดจำนวนในในพล สองปีแล้วครับของรัฐบาลเพื่อไทย รัฐมนตรีไม่ทำอะไรเลยครับ สิ่งที่รัฐมนตรีออกมาเป่าประกาศว่าทำอยู่ นั่นคือแผนที่กองทัพทำอยู่แล้ว ไม่ใช่สิ่งที่รัฐมนตรีต้องการผลักดัน ถ้ารัฐมนตรีขึงขังมากพอและจริงใจจริงจังกับการแก้ไขปัญหานี้ ผมว่ามันไปได้ไกลกว่านี้เยอะ อ่าผมมองว่ารัฐมนตรีในกลาโหมในความคิดภูมิเลยนะ ผมคิดว่า หนึ่งต้องบริหารงานได้ ต้องเด็ดขาด นะครับ แล้วก็ต้องเข้าใจความเป็นกองทัพ ใช่ไหมครับ ต้องหาทางออกร่วมกัน อาจจะไม่ได้ไปสุดในทุกทาง แต่ต้องมีทางร่วมกันที่จะทำให้กองทัพและประชาชน มีความเชื่อมั่นและศรัทธารวมถึง ปฏิรูปกองทัพได้สำเร็จ ประเด็นข้อพิพาทเรื่องไทยกับกัมพูชาเนอะ เรามองว่ากองทัพมีบทบาทนำมากกว่า รัฐบาลเนี่ยควรที่จะต้องลุกขึ้นมามีบทบาทนำมากกว่า ประเด็นที่ผมมองว่ารัฐบาลเนี่ยอ่อนไปหน่อยในการจัดการการบริหาร รวมถึงความรู้ความสามารถของทาง รัฐมนตรีและนายกที่เกี่ยวข้อง บางทีเขาไม่รู้อะไรเลย อันนี้เป็นปัญหาที่ทำให้กองทัพต้องลุกขึ้นมาทำอะไรเอง